มีรถไฟบนฟ้า ขบวนนั้นวิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก yeah.
มันจะดาวอังคารไปอยู่ที่ดาวพลูโตหน่อยได้ไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ ก็จะออกกับฉันที่ไม่มีช่วงเวลาแค่คงแต่ตั้งขึ้นลงที่ไรทะเลพระจันทร์จะดูวางไว้ไปเลยเท่าไร แสงตะวัน แค่มองตาฉันแค่ต้องมองตัวเองจะพาไปมิลกี้เวย์ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวเลียว R A ระยิบระยับจะเป็นประกายอยู่ในอาร์เคที่สุดของจักรวาลที่ฉันสามพิเศษแต่ฉันไม่เคยไปรอไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะเราหมดเพลงและน้ำคลองเพียงสองดาวเธอชัดแสงประกาย ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้นานนาน ไปจะไปด้วยกันไหมในโบกี้รัก the first class ถ้าไม่จะไปแล้วใครจะลงลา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  ลา ไปด้วยกัน
วันนี้นะคะ เราไม่ได้มีมาแค่นี้ค่ะ แต่ว่าพวกเรามีอีกเพลงความหมายดีๆ จะมามอบให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พวกโวก็ พวกเรานะคะ ศิลปินจาก BECMusic ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมพวกเรานะคะ ฝากเพลงของพวกเราทุกๆคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แต่ วันนี้นะคะ เราไปเริ่มสนุกกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะเริ่มพูดผิดพูดถูกละ อ่ะเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปค่ะ